พุฒจุ๋ยอวดภาพน้องพีเจถ่ายแบบแรกเกิดลืมลูกชายไม่งอแงเลย ตั้งแต่คลอดลูกชายคนแรกออกมาคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงพุฒและจุ๋ยก็ออกอาการเห่อไม่น้อยต่างโพสต์รูปเก็บโมเมนต์ประทับใจของลูกน้อยลงอินสตาแกรมส่วนตัวกันแบบรัวๆ ล่าสุดกับพ่อพุฒแม่จุ๋ยได้พาน้องพีเจไปถ่ายแบบแรกเกิดในวัย สิบเอ็ด เดือน โดยสาวจุ๋ยโพสต์อวดภาพความน่ารักพร้อมเขียนแคปชั่นว่าเจ้าก้อนจิ๋วสุดรักของพ่อกับแม่ ผมขอเก็บช่วงวัย สิบเอ็ด วันนิดนึงครับ ผมถ่ายไปหลายเซตแบบไม่งอแงเลยครับ แค่แวะให้นมหนึ่งรอบเท่านั้น งานนี้นอกจากแฟนๆจะเข้ามาชื่นชมความน่ารักของน้องพีเจแล้ว พ่อพุฒยังร่วมคอมเมนต์เอ็นดูลูกชายใต้โพสต์ของภรรยาด้วยว่าเจ้าก้อน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ